ดิฉันอายุ 45 ปี ฉีดยาคุมมา
ค่ะ
4-5 ปีแล้ว ก็คือไม่มีประจำเดือนนะคะ แต่อยู่ๆเนี่ย
ค่ะ
มีประจำเดือนมาแบบกะปริบกะปรอยค่ะ แต่ว่าไม่มาก มันผิดปกติไหมคะ
คือปกติเวลาฉีดยาคุมทุก3 เดือนนะคะมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีโอกาสที่มันจะเกิด กระปิดกระปอยในช่วงแรกๆได้นะคะอยู่แล้วเนาะแต่ว่าพอฉีดไปสัก3
ค่ะ
ถึงบางคนก็2 เข็ม3 เข็มอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้แบบว่า
อืมๆ
ไม่มีประจำเดือนเนาะแต่ทีเนี้ย
ค่ะ
เราฉีดมานานแล้วแล้วเรามีกระปิดกระปอยอันนี้หนูว่าอาจต้องไปตรวจแหละแล้วก็ด้วยความที่อายุ 45 ปีแล้วมันใกล้ที่จะถึงวัยหมดประจำเดือนแล้วอย่างที่บอกว่าโดยเฉลี่ยของผู้หญิงไทยค่ะประมาณ
อืม
49-51 ปีเนาะก็อาจจะต้องไปตรวจกับคุณหมอแล้วว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบเราฉีดมาต่อเนื่องเลยฉีดมาหลายปีแล้วแล้วก็
ค่ะ
จากที่ไม่เคยมีประจำเดือนมันกลายเป็นมีกระปิดกระปอยอันนี้หนูว่าน่าจะต้องไปตรวจนะคะไปตามที่วันที่ตัวเองนัดนั่นแหละแต่ว่าต้องไปบอกด้วย
อืม มันใกล้แล้วเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่แล้วก็ไปแต่ว่าต้องไปบอกว่า
อืม
หลังฉีดเข็มสุดท้ายไปอะค่ะมันมีกระปิดกระปอยนะคะคือต้องบอกนะบางทีคุณหมอเขาอาจจะ
อา
ถ้าไม่ได้ถามหรือไม่ได้บอกอะไรเงี้ยเขาอาจจะก็โอเคมารับยาต่อฉีดยาต่ออาจจะไม่ได้ถามอะไรมากหรือไม่ได้ตรวจอะไรมากนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นต้องบอกค่ะว่ามันมีอาการผิดปกติอย่างนี้นะคุณหมอก็จะได้ ทำการตรวจนะคะแล้วก็วินิจฉัยต่อค่ะ
รักคืออะไร